สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเข้าครัวกับลุงหรอยกันมื้อนี้นะมาดูอะไรนี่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  หูหมูครับเขาเรียกว่าหัวหมูเนาะ อันนี้เครื่องแกงลุงหรอยเครื่องแกงผัดเผ็ด อันนี้ก็จะเป็นข่าใบมะกรูดโหระพาพริก ใส่เครื่องแกงลงไป เอาละ อันนี้ก็ใส่ข่าซอยลงไปผัดให้เข้ากับเครื่อง นี่ก็จะใส่หมูลงไปแล้วอ้าว ใส่หมูลงไปผัดเลยผัดผัดผัดเครื่องแกงสำเร็จรูปแล้วกะทิลงไปหน่อยน้ำกะทินี่ทำให้อร่อยนะโอ้โห ผัดเผ็ดเนาะใส่กะทิอ้อมหอมสูตรใครก็สูตรมันเอาใส่พริกลงไป มะกรูดรสชาติเข้มข้นทีนี้ก็เรียกผัดเผ็ดแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อย่าลืมนะครับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสั่งได้นะครับเครื่องแกงผ่านเพจลุงหรอยชวนชิมอีกแล้วครับท่าน